สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีไข่บอนนะฮะไข่บอนของแก้วหน้าม้าโบราณนะครับ หลังใบเทานะฮะมาแบ่งปันนะครับ นะฮะอันนี้เป็นไข่นะครับ ไข่บอนของ แก้วหน้าม้านะครับ เป็นแก้วหน้าม้านะครับ ก้านลายนะฮะก้านลาย นะครับ แล้วก็หลังเนี่ยเป็นสีเทานิยมนะครับ นิยมนะฮะวันนี้มีไข่มา 20 ชุด ชุดหนึ่งจะมีอยู่ 2 ใบนะครับ จะมีอยู่ 2 ใบนะฮะก็ ชุดหนึ่งขายอยู่ 300 นะครับ ส่งฟรีนะครับ 300 ส่งให้ฟรีเลยนะครับ นะฮะ มีไข่สวยๆนะครับ มีไข่สวยๆอยู่นะฮะ ตอนนี้มีอยู่ 20 ชุดนะครับ ใครทักมาก่อนนะครับ ก็ได้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น ไม้นิยมนะครับ ก็เป็นไม้นิยมในระดับหนึ่งนะฮะต้นเล็กๆก็ ตามกลุ่มเขาก็ขายกันอยู่ประมาณต้นละ 1,500 นะครับ ต้นละ 1,000 1,500 2,000นะฮะใหญ่ขึ้นก็แพงขึ้นนะฮะแต่วันนี้นะครับผมเอาไข่มาแบ่งนะฮะเอาไข่ของ แก้วหน้าม้าโบราณมาแบ่งนะครับ เป็นชุดนะฮะ ชุดหนึ่งมี2ใบนะครับ ชุดละ300 บาทเท่านั้นนะครับ ก็เช่นเคย นะฮะช่องทางนะครับ ก็ทักมาทางไลน์นะฮะ ID ไลน์ผม 0644655999 นะครับ ทักมาทางไลน์นะฮะเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติม ให้นะครับ ชอบชุดไหนก็ทักมานะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูทางไลน์นะครับ เป็นชุดๆนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 20 ชุดนะครับ มีจำนวนจำกัดนะฮะหมดชุดนี้แล้วก็รออีกนานเลยนะครับ นะฮะ เป็นไม้ที่สวยนะครับ สวยนะฮะ สวยใบเขาจะ ต้นเขาจะลายก้านลายนะครับ แล้วก็ ใบเขาเนี่ยด้านหลังจะเป็นสีเทานะครับ คล้ายๆกับ ต้นจงอาง คล้ายๆกับ แก้วสารพัดนึกนะครับ แต่จะใหญ่กว่าและสวยกว่านะครับ เป็นไม้นิยมนะครับ อยู่ในตระกูลที่นิยมกันอยู่นะครับ นะฮะอันนี้เป็นไข่นะครับ เป็นไข่นะฮะไข่สดๆเลยนะครับ นี่นะฮะมีอยู่ 20 ชุดเท่านั้นนะครับ 20 ชุด นะฮะไข่ใบใหญ่ๆ 20 ชุดนะครับ ใครทักมาก่อนได้ไปก่อนเลยนะครับ นะฮะ ทางไลน์นะครับ ทาง Facebook ก็ธงชัยบุรีรัมย์นะครับ แอดมาทางเฟซก็ได้นะครับธงชัยบุรีรัมย์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ หรือจะทางไลน์นะฮะ 0644655999 นะครับ นะฮะจัดส่งให้ฟรี2ใบ300 บาทนะครับ ชุดหนึ่งมี2ใบนะครับ ชุดหนึ่งมี2ใบ300 บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะราคานี้หายากนะครับ ราคานี้ไม่ค่อยมีนะครับ ต้นนี้ส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันนะครับ ไม่ค่อยมีคนเอาออกมาขายนะครับ พอดี มีโอกาสเอามาแบ่งนะครับ วันนี้ก็เลย นะครับ เอามาแบ่งเป็นไข่เลยนะครับนะฮะแต่ถ้าซื้อเป็นต้นก็ต้นหนึ่งก็1,000 กว่าบาทเลยนะครับ นะฮะก็ ประมาณนี้นะครับใครชอบชุดไหนนะครับก็ทักมาทางไลน์นะครับนะฮะ นะครับยินดีตอบทุกคนนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ นะฮะอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ